เปิดประวัติ ลูกหมีภรรยา My Mate Nate สวยแซ่บดีกรีไม่ธรรมดา แน่นอนว่าในยุคที่โซเชียลมีเดียเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของหลายๆคนมากขึ้น และช่อง YouTube ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ทุกๆคนสามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายดาย แถมในตอนนี้ยังมียูทูบเบอร์เกิดขึ้นมาและโด่งดังหลายคน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ เนท My Mate Nate หรือ นาธาน บาร์ทลิง ซึ่งคอนเทนต์ของเขาเป็นคอนเทนต์ในรูปแบบกวนๆตามสไตล์ของหนุ่มขี้แกล้ง สำหรับเนท เจ้าตัวแต่งงานมีภรรยาแล้ว เป็นสาวคนไทยชื่อว่าลูกหมี วันนาบีหมีนั่นเองลูกหมีมีชื่อจริงว่าวัลลภาทองปาน สาวไทยผิวสีน้ำผึ้งเกิดเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อายุ ยี่สิบสาม ปี มีพี่น้องทั้งหมด สาม คน ลูกหมีเริ่มมีชื่อเสียงจากการคบหากับยูทูบเบอร์ดัง My Mate Nate หรือนาธาน บาร์ลิง หนุ่มอเมริกันผู้เข้ามาใช้ชีวิตในเมืองไทย ปัจจุบันลูกหมีมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองชื่อ Wannabe Me นอกจากนี้เธอยังทำรายการร่วมกับสามีของเธออีกด้วย ที่ว่าไม่ธรรมดา เพราะยอดคนติดตามในช่องของเธออยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า ล้านคนเลยทีเดียวและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ